ร่องนี้สวยเว้ย น่าจะมีตัวนะ ตีให้มันแม่นพอนะครับ อุ้ย พอดีเลยเว้ย เฮ้ย อู้ปลาอะไรวะ ปลาอะไรวะ ไม่ใช่ปลาช่อนนะ ปลาช่อนไม่กัดแบบนี้ครับ มาเดี๋ยวผมใช้เจ้าป้องนะครับ ตัวเล็กนะป้อง JR นะครับ ตีลูกชะโดนะครับ โดยจะตีให้มันจมน้ำนะครับ ทวงด้วยตะกั่วนะ เดี๋ยวเหยื่อตัวใหญ่นะมันวัดไม่ค่อยติดนะ ลูกมันตัวเล็กเกินนะครับ เดี๋ยวจะตกมาดูกันนะว่ามันใช้ลูกชะโดจริงไหมนะครับ นั่นไง นั่นไง กัดแล้วนะ กัดแล้วนะ อยู่ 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 มาดูกันนะครับ มาดูกันนะ ว่ามันคือลูกชะโดจริงไหมนะครับ ลูกชะโดหรือลูกปลาช่อน นั่นไง ว่าแล้ว ลูกชะโดนะ
นี่นะครับนะนะกัดเจ้า ป้องนะครับ JR นะครับ ใส่ตะกั่วทวงด้วยนะครับ ตีใต้น้ำมานะครับ ตีเท็กซัสนะครับ หมอเลยนะ ปลาช่อนนะครับปลาชะโดนะครับปลาชะโดนี่ ลูกปลาชะโดนะครับ กัดดีมากเลยนะครับ วัดไม่ติดนะครับ สายหน้านะครับสามสิบปอนด์นะครับ คันก็คันอาชิโน่นะครับเวทแปดสิบเจ็ดครับรอกวูฟนะครับ เห็นไหม นี่ถ่ายรูปครับ